สวัสดีครับ ผมอู NETA TIWANON ปทุมธานีครับ วันนี้อูจะพามาดู item 4 item ครับ ที่ติดรถ NETA V ทุกคัน มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ชิ้นแรกครับ ป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงครับ ข้างในเป็นไง แบบนี้ครับ มีขากลางสามารถวางได้สะดวกสบายครับ ตัวที่ต่อมา ตัวที่สองครับ อุปกรณ์ลากจูง แต่รถเราไม่ได้ใช้นะครับ เราขึ้นรถสไลด์
It's the motherfucking D-O-double-G.
ตัวต่อมาครับ เสื้อสะท้อนแสงจะออกมาเป็นไง นี่ครับ เสื้อสะท้อนแสงเพิ่มความปลอดภัยเวลากลางคืนครับ ตัวต่อมา ตัวสุดท้ายครับอุปกรณ์ตายางฉุกเฉินครับ item 4 ชิ้นนี้จะอยู่ที่ท้ายรถของ NETA V ทุกคันครับ ส่วนการใช้งานฝากกดไลค์กดติดตาม กดแจ้งเตือนช่อง NETA TIWANON BY นุชกับอูไว้ด้วยนะครับ ร่วมใช้ NETA V ไปกับอู NETA TIWANON ปทุมธานีครับ สวัสดีครับ